ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ลัลน์ก็จะมาบอก Night Routine ช่วงนี้ของลัลน์นะคะ ว่าช่วงเนี้ยลัลน์ดูแลตัวเองตอนเย็นอะไรยังไงบ้างนะคะ อันนี้ลัลน์ก็เพิ่งกลับจากที่ทำงานนะคะ
เราอยู่กับลีนะคะ
ก็ไปรับคุณแม่มาเดินช้อปปิ้งด้วยกันนะ
เรามาหาอะไรกินที่นี่ วันนี้เมนูของแม่จะเป็นเมนูอะไร
วันนี้อยากกินปลาเดี๋ยวไปดูในซุปเปอร์กันว่ามีปลาอะไร
ปลา
เดี๋ยวจะทำสเต็กปลาให้น้องลันกินนะ
เมนูปลา for dinner นะจ๊ะ เดี๋ยวขอไปดูของที่ WATSONS ก่อน
โอเค หาเลยจ้ะ
เซรั่มบำรุงขนตาของ bohktor ว่าจะซื้ออยู่มันลดราคา
ชอบแน่เลยอ่ะ ยี่ห้อ
นี่ซื้อของเสร็จแล้วเดินผ่านร้านผลไม้แม่ก็จัดเลยนะคะ ฝรั่งหนึ่งโล แล้วก็ชมพู่ด้วย ช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าชอบกินฝรั่งมากกินทุกวันแล้วแบบกินวันละหลายลูกมากอะเสร็จแล้วก็หิ้วฝรั่งและชมพู่ของเราไปซื้อ main course นะคะ ก็คือปลา อันนี้กำลังรอพี่พนักงานเอาปลามาให้นะคะ แม่เหมือนจะเลือกเป็นปลาดอลลี่นะ แล้วก็เดินช้อปปิ้งของนู่นนั่นนี่อีกนิดหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนมโยเกิร์ตขนมต่างๆนะคะ เดินเดินจอยๆ จ่ายเงินแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจ้า เดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมากินข้าวกัน โตโต้นอนอยู่ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มลง skincare กันเลยดีกว่า ช่วงนี้ skincare routine ของลัลน์ก็คือง่ายมากๆ ง่ายแสนง่ายนะคะ ก็คือจะลงเป็นตัวเซรั่มอันนี้ตามด้วยเรติน A อันนี้สำหรับใต้ตาแล้วก็คอแล้วก็อันนี้ทั่วหน้า เสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วย sleeping mask คือง่ายมาก รู้สึกว่าพอใช้สกินแคร์แบบน้อยๆแล้วแบบชีวิตง่ายขึ้นเยอะอะเสร็จแล้วก็ต่อด้วยตัวเรติน A เลย เนี่ยลัลน์ใช้แค่นี้อะ เราค่อนข้างจะเริ่มมีริ้วรอยที่บริเวณหน้าผากแล้ว ก็เลยต้องเริ่มใช้ตัวเรติน A แล้วนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย sleeping mask เดี๋ยวก็กลับไปที่คอเลย ก็ถูๆ ชอบ sleeping mask อันนี้มาก คือเนื้อมันแบบ มันสบายอะ มันเย็นผิว เห็นไหมทาไปแล้วก็คือแบบผิวโกลว์ฉ่ำขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
แล้วก็ปากตอนนี้รันใช้เป็น จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ทาไปแล้วนิดนึง เนี่ยทาแล้วเขาจะมีสีนิดนึง ก็คือจะนอนแล้วหน้าก็ยังไม่โทรม เพราะว่ามีสีปาก เนี่ยเสร็จแล้วทุกคนการลงสกินแคร์ของรันก็คือง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ไวมาก เสร็จแล้ว อ๋อ แล้วก็มีเรื่องขนตาหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ของบอกต่อที่ไปซื้อกันมาวันนี้ นี่ เดี๋ยวจะแกะกล่องใหม่ให้ดูเลยจริงๆรันมีสต็อกไว้อีกกล่องหนึ่ง นี่ แบบนี้เลย ที่เราไปซื้อกันมาวันนี้ก็จะเป็นของบอกต่อ Born to Grow Eyelash Serum นะคะ เป็นตัวบำรุงขนตาสำหรับคนที่ขนตาร่วงง่าย ขนตาบาง ไม่แข็งแรง หรือว่าคนที่ต่อขนตาบ่อยๆเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคนที่ต่อขนตาสามารถใช้ได้ด้วย เพราะว่าเขาไม่มีน้ำมันนะ เป็นตัวบำรุงขนตาสำหรับคนที่ขนตาร่วงง่าย ขนตาบาง ไม่แข็งแรง หรือว่าคนที่ต่อขนตาบ่อยๆเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคนที่ต่อขนตาสามารถใช้ได้ด้วย เพราะว่าเขาไม่มีน้ำมันนะ แล้วใครเป็นบ้างเวลาที่ต่อขนตาบ่อยๆจะรู้สึกว่าขนตาจริงอะมันยาวช้ามาก เหมือนแบบมันไม่ได้เจริญเติบโตเท่าที่ควรเป็นอะก็คือมีแบบสั้นบ้างยาวบ้างแหว่งๆไปเลยนะ ที่สำคัญหลังจากต่อขนตาขนตาที่ขึ้นอะก็คือจะบางลงมากๆนะคะ หลายๆคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะตอนรันก็เลยได้ไปจัดตัวนี้มาเลยนะคะ พรหมลิขิตมากที่ได้เจอตัวนี้ เพราะว่าเขาอะช่วยบำรุงขนตารันได้มากๆจริงๆ เซรั่มบำรุงขนตาจากบอกต่อ Born to Grow Eyelash Serum นั่นเอง เป็น Product ที่ทางแบรนด์เขาพัฒนาสูตรมาถึง สอง ปีเลย คนที่ต่อขนตาอยู่หรือว่าต่อขนตาเป็นประจำเนี่ยคือต้องรักตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาอะไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน คือแบบต่อขนตาอยู่ก็ใช้เจ้าตัวนี้ได้นะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยบำรุงขนตาให้แข็งแรงหนายาวไวแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายๆนะ สารสกัดของเขาเช่นพวก cinnamon sage ginkgo leaf เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดทำให้รากขนตาเราแข็งแรงขึ้นนั่นเอง ในกล่องเขาจะมีตัวที่วัดขนตามาให้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ที่วัดขนตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือรันลองวัดตอนเริ่มใช้ไว้แล้วก็คือยาวขึ้นจริงทุกคน เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปไปให้ดู โอเค เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูเลย
นี่เปิดออกมาเขาก็จะเป็นหัวพู่กันแบบนี้เลยวิธีใช้ก็ง่ายมากๆนะคะ
อืม
ขนตาบนเนี่ยให้ปาดตรงโคนขนตาจากหัวตาไปหางตา หนึ่งถึงสอง ครั้ง คล้ายเวลาเรากรีดอายไลเนอร์เลยนะ ส่วนขนตาล่างก็เหมือนกันเลย ปาดเซรั่มตรงโคนขนตาจากหัวตาไปหางตา แต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงบริเวณ inliner แล้วก็ขอบตาชั้นในนะคะ
รันจะบำรุงอย่างนี้วันละสองครั้งนะคะ เช้าเย็นเลย ใช้เสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องล้างออกนะคะ สามารถแต่งหน้าต่อได้เลย พอใช้ครบ สามสิบ วันเนี่ยจะรู้สึกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงได้แบบชัดเจนเลยนะ ทางวัดจากตัววัดความยาวที่เขาให้มา แล้วก็สังเกตจากขนตาตัวเองอ่ะก็รู้สึกว่าขนตามีความแข็งแรงมากขึ้น ไม่ได้ร่วงง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แอบบอกทริคนิดนึงก็คือถ้าสมมติว่าเรา ปาดเซรั่มที่ขนตาบนแล้วอะเราพยายามกระพริบตาเน้นๆอย่างเงี้ยสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งอะเนื้อเซรั่มเขาอะจะซึมมาที่ขนตาล่างได้ด้วยนะคะ เรียกว่าปาดทีเดียวได้ถึงสองเลยคุ้มมากๆสำหรับใครที่อยากไปตามเจ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ WATSONS EVEANDBOY แล้วก็ BEAUTRIUM นะคะ ตรง shelf ของบอกต่อได้เลย บอกเลยว่าของมันต้องมี บำรุงผิวแล้วก็อย่าลืมบำรุงจุดเล็กๆของร่างกายด้วยนะคะ เช่นขนตาเป็นต้นก็คือผิวสวยขนตาสวยก็คือสวยครบ บำรุงผิวอะไรเอ่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลงไป หาข้าวเย็นกินดีกว่า พูดมากเริ่มหิวแล้ว
ลงมาแม่ก็คือกำลังเตรียมข้าวเย็นพอดีเลยนะเนี่ยของเต็มไปหมด ผู้ช่วย number one นะคะ เสร็จแล้วเชฟคุณแม่ก็คือจัดการเลย ขั้นตอนนี้ก็คือกลิ่น กลิ่นพริกฉุนไปทั่วบ้านเลยนะ จามกันเป็นว่าเล่น ส่วนเห็นคนข้างหลังนั้นไหมก็คือยืนให้กำลังใจเป็นอย่างเดียว แล้วก็เล่นไปทั่ว เสร็จแล้วพริกนี่ แล้วก็ตัดภาพมาที่ผู้ให้กำลังใจอีกคนนึงนะคะ ยืนงงรอกินอย่างเดียว ส่วนเราที่หิวแล้วก็กินมะม่วงรอไปก่อน นี่เราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยปลาแพนกาเซียดอลลี่ไปคุณแม่นะคะ อืม น่ากินมาก จะบอกว่าอร่อยมากทุกคน แล้วก็รสชาติแบบแซ่บเกิน แซ่บมาก กินแล้วแบบปากเบิ่นอะเอางี้ เสร็จแล้วเราก็ลงท้ายด้วยอาหารเสริมที่รันกินประจำทุกวันนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิว glow นะ เป็นวิตามินชงดื่ม คือติดกินมาก กินทุกวันเพราะมันอร่อยนี่แหละ เนี่ยชงๆแล้วมันก็จะเป็นน้ำอย่างนี้เลย คือกินแทนของหวานได้เลยอะทุกคน เนี่ยก็จะกินอย่างนี้ทุกวันนะคะ จะช่วยบำรุงผิว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่รันกินเป็นประจำทุกวันก็จะเป็นโปรไบโอติกอันนี้นะคะ กินแบบช่วยเรื่องขับถ่ายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนิดนึง เสร็จแล้วก่อนนอนรันก็แวะมาแพ็คกิฟต์นิดนึงนะคะ นี่เป็นน้องๆกิฟต์ที่รันทำขึ้นมาเองนะ เป็นแบบอะไรที่แบบชอบทำมากช่วงนี้ แต่ว่าอันนี้ทำให้เพื่อนๆนะคะ เป็นแบบสัตว์เลี้ยงของเพื่อนๆแต่ละคน ก็เลยจะมาแพ็คแล้วก็เอาไปให้เพื่อนนะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลย หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ Good night ค่ะ